ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์มหาสารคาม ขอเสนอ การทำหญ้าหมักอาหารสัตว์ใช้ยามขาดแคลน สำหรับการจัดเก็บพืชอาหารสัตว์ มีวิธีการทำทั่วไป เช่น การทำหญ้าแห้ง การทำหมัก ในฤดูฝนการทำพืชหมักเป็นวิธีที่ง่ายและสะดวกในการจัดการพืชหมัก สามารถจัดเก็บได้หลายรูปแบบ เช่น การบรรจุถัง การบรรจุถุง หรือการอัดก้อน ปัจจุบันสำนักพัฒนาอาหารสัตว์ มีเครื่องมือที่สามารถช่วยให้เกษตรกรได้จัดเก็บพืชหมักในรูปอัดก้อนขนาดใหญ่ มีน้ำหนักประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย กิโลกรัม หรืออัดก้อนขนาดเล็กที่ ห้าสิบถึงแปดสิบ กิโลกรัม พืชอาหารสัตว์ชนิดต่างๆ สามารถนำมาหมักได้ เช่น ข้าวโพด ตระกูลหญ้าเนเปียร์ หญ้าแพงโกลา หญ้ากินี หญ้าลูซี่ และหญ้าที่ขึ้นตามธรรมชาติทั่วไป พืชหมักที่ดีจะมีกลิ่นหอม รสเปรี้ยว ชวนให้สัตว์กิน ในฤดูฝนปีนี้จึงอยากเชิญชวนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ หันมาทำพืชหมักไว้ใช้กันเยอะๆนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์มหาสารคาม เบอร์โทร ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สอง สอง หรือ เฟซบุ๊ก ชื่อศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์มหาสารคาม